โอ้อันนี้กุ้งยังไงได้ไงวะนี่หงโอ้โถโน่นี่กุ้งเลยนี่นะ ปลาตะตะกุ้งอย่างกุ้งยังได้ไงวะ เออ ปลาโถ พูด เออ ปลาโถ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 ยังเออซ้ำฝ่ามือน่ะนะ พูดนะ ปลาต่ำสองตัวนั่นก็อิ่มเลยนี่ อืม เอออันนี้ lobster อันนี้คำว่าอยู่แล้วนี่ตัว lobster รุ่นกลางนี่มันใหญ่กว่านี้ อืมเออ อืมอ๋อ จะปิ้งล็อบ lobster ก็ปิ้งกุ้งเนี่ยนี่ lobster นี่ปิ้งบ่อยๆบ่แซ่บหรอก lobster นี่นะต้องใส่ butter
ข้าวหม้อเนาะสิบ่เห็น
ครับ เยี่ยมเยี่ยมเออ ไปเฮือนไอ้นี่ไปเฮือนทอง
เขาเฮ็ดหยัง
เขาเฮ็ดบุญ
มื้อนี้ละบ่
มันจะมันจะหัวหมูน้อย ได้แล้ว ขนมจีน แคบอันนี้นะปูอลาสก้าเนี่ยนะ ปูนี่ราคาแพง ถ้ามันแช่แข็งแล้วมันบ่แซ่บแล้วนี่มันแช่แข็งแล้วนะต้องสดๆอันนี้ของไทยนี่นะ ตั๊กแตน มีจิ้งหรีด นั่นง่าของเกาหลีน่ะนี่เป็นนี่เป็นง่านแบบ นี่ ของเกาหลี กินน่ะแค่แค่ก็น้ำเต้าหู้ โอ้ เอา
เทียม เอากระเทียมมาดู
จุ่มกันจุ่มอยากอยากกินห่อยังเลือกเอาเนอะพี่น้องเนอะ
สิซีมแล้วมันกิน
เลือกเอาเองนะ
กินแล้วนะคำพูน
เลือกเอาเอง
โอ้เขาบอกให้กินก่อนได้ดิ
ค่อยเครียดให้ได้ที่หอมมึงนะค่อยเครียดแท้ได้ไปเฮือนเขายังเครียดอยู่เนาะ
เครียดอย่าง
เครียดให้สีหอมมาหนาคอเขาเรียกนะ
อันนี้เขาก็เพ่ละ
อีตนได้ตุกกูเครียด
คันว่าจะคันจะค่อยก็บอกไปเฮือนเจ้าเจ้าก็บอกไปเฮือนค่อยคนอื่นก็ว่าเขาผิดกัน
เขาก็มาสะอ่อนเจ้าเด้
ให้เขาอีกเขาก็เยาะเย้ยเสียสีพวกเขาอยากให้เขาผิดกัน
ปันให้ได้ดูกี่อันซีมีแฮงไปปั้นขาเขาเด้
ยังไม่ได้กินกาแฟ
โอ้ขนาดได้
โอ้แม่นะมันมันหมูปิ้งหมู มีน้ำพริกสามรส
ดาวดาวจะมันบ่งาม
ไม่ทุกนะ
กินกินปูอลาสก้ากับข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
ฮะก็คือตีรถเจ้าส้ม
ฮะ คนเมกาเขามือสำคัญเขาปิดร้านเลยเขาปิดร้านใหญ่ๆไม่ใช่ใหญ่ๆเขาก็ปิดเลยไอ้คนลาวคนไทยเขานี่โอ้ยเอาหมดเลย มือมือพักมือพักมืออย่าง เออบ่มีมือพัก
มือฮอลิเดย์มันก็แห้งไหนเงินเนาะ
เออเขาได้เงินแต่ไม่กล้ามันบ่สนแหละเขาถือได้เขาปิดเขาก็ต้องปิดแหละ
การ
เออ
มือจะไล่พวกไอ้
อันนี้คนลาวคนไทยนี่โอ้ยเปิดเลย มือวันพักยังเปิด
เจ็บมือ
คนจีนเขาก็ปิดนะคนจีนเนาะธุรกิจธุรกิจเขาก็ปิด
เจ็บมือตอนนี้ เพ่งกับตะพัดนี่แล้ววะ
พักธรรมดาเขาจ่ายสองต่ออยู่เมกานี่แบบเจ้าอันน่ะ
เอามาให้เล่ากินนะ
เออ
สมงเศร้าดอนก็เป็นสี่สิบ
สมมติว่าสมมติว่ามือละร้อยมือละร้อยก็ต้องให้เขาสองร้อย
เออ เขาก็ได้สองร้อยเออฮะ
กินอยู่
ถ้าถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆเขาจ่ายสามต่อ
เออ
คันได้มือละมือละร้อยเขาต้องจ่ายสามสามต่อ
ตัวจืดแล้วนั่น
มือวันพักนะ
ที่ไรโพดมือเดียวแล้วพี่หนึ่งให้เขาตาพี่หนึ่งยาเนาะ
ก็มีกำลังใจมาให้งานด้วย
ดีจากเมืองไทยนี่นะนี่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 ของดีจากเมืองไทย อันนี้ของอลาสก้า
เอ่อ sticky rice.
เอาเอา butter ใส่เนาะเอาอันน้ำอันเนยเนาะใส่เนาะ สุดยอดเลยนี่ หมูทอดไก่ทอดเอากินไปกินไปขูดเนี่ยไปเนี่ยไป อ่าไก่สุกแล้วได้พัด ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมหอมหอม
หอมหอมหอมเหมาะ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 
หม้อไปหม้อเงา
เหมาะจนงามเหมาะจน
แต่งงานก็คือจอดนะนะเจ้าของหาดนะนะ
อืม
มันดูถูกไป ดูถูกที่จอดนะว่านะนะพี่ไม่รู้ว่าแฟนเธอจะคนดีหรือคนร้าย
ดูถูกคนอื่นค่ะเนาะ
ดูถูกขนาดที่น่ายังดูถูกคน้ปาก
โอ
แล้วเขาก็หาตลอด
ตรงนั้นนะนะ เขามีปลานะเดี๋ยวเดี๋ยวแกเข้ามาเนี่ย
เข้าจับที่นินทาคนอื่นม่วนกว่าร้องเพลง
เราก็มียอกกันฮะละม้วนม้วนบ่ห้าหนอ
ยินท่าตัวเองนะไปยินท่าชาวบ้านเขาก็เตะปากเนาะเออ
เฮ้ย
<laughs> นี่ได้
สนเลยเจ้าของเอง
นินทาเจ้าของมันเองมาแล้วมาแล้ว
อ้าว อู้กุ้งใหญ่ใหญ่ใหญ่มา
กุ้งใหญ
โอ้ lobster นี่นะ
่ lobster ใน lobster
เออ อันนี้ใส่ละกุ้ง เออตัวนี้กุ้ง
แม่เจียวเอาร้านอาหารแม่เจียวมาบอกเลยมาซื้อเขานี่ เอาจากร้านอาหารบอก
พอซื้อมาจากกาสโก
เมาแล้วป่ะ
กับน้ำพริกสามรส เอาอัน อันอันนี้เนาะกูเข้ากันดีขนาดตั๊กแตนอะไรอย่างก็อัน กับอัน ปูอลาสก้านะนี่อันนี้ร้านอาหารใหญ่นะนี่นะ ตั๊กแตนปูอลาสก้าคาดว่าจอยเนาะ
ตั๊กแตน
มันพวกเขาบ่ได้ดอกโควิดนี่นะ ร่างกายเขาดีทุกคนกินน้ำเฮ็ดกินน้ำสมุนไพรตลอด